ดีปลี มีลักษณะเป็นเถาหรือเครือ ชื่อสมุนไพรคือ ดีปลี ชื่ออื่น คือ ประดงข้อ ปานุน ดีปลีเชือก พิษพญาไฟ ถิ่นกำเนิดของดีปลี ดีปลีเป็นพืชเมืองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีถิ่นกำเนิดที่เกาะโมลัคคาสในมหาสมุทรอินเดีย และได้มีการนำมาปลูกและเกิดการแพร่กระจายในทางตอนใต้ของประเทศไทย รวมถึงในประเทศมาเลเซียและอินเดีย ประโยชน์และสรรพคุณของดีปลี หนึ่ง ช่วยขับลม แก้จุกเสียด สอง ช่วยขับเสมหะ สาม แก้หืด สี่ แก้หลอดลมอักเสบ ห้า แก้นอนไม่หลับ หก แก้ลมบ้าหมู เจ็ด เป็นยาขับน้ำดี แปด เป็นยาขับฤดู ทำให้สตรีเกิดอาการแท้งบุตร เก้า เป็นยาขับพยาธิในท้อง สิบ เป็นยาทาภายนอกสำหรับบรรเทาอาการปวดที่กล้ามเนื้อ สิบเอ็ด แก้ลมอัมพาต สิบสอง แก้เส้นปัตคาด สิบสาม แก้เส้นอัมพฤกษ์ สิบสี่ แก้คุดทะราดให้ปิดธาตุ สิบห้า แก้โรคหลอดลมอักเสบ สิบหก ช่วยบำรุงธาตุ สิบเจ็ด แก้ริดสีดวงทวาร สิบแปด ช่วยระงับอสินโรคหรือโรคเรื้อรังที่รักษาไม่หาย สิบเก้า ช่วยลดอาการเสียงแหบแห้งได้ ยี่สิบ ช่วยแก้อาการอาหารไม่ย่อย แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้อง ผลดีปลีสามารถใช้รักษาแก้พิษงู ช่วยขับเสมหะ ลดอาการคันคอ ลดอาการไข้ ช่วยลดไข้หวัด แก้อาการปวดฟัน แก้อาการปวดเมื่อย อัมพฤกษ์อัมพาต แก้เส้นเอ็นดึงรั้ง แก้ท้องร่วง ช่วยขับลมในลำไส้ ระบบทางเดินอาหาร แก้อาการจุกเสียดแน่นท้อง ระบบทางเดินอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ คลื่นไส้อาเจียน หอบ หืด ริดสีดวง เป็นลมวิงเวียนศีรษะ ช่วยบำรุงธาตุ เป็นยาขับฤดูและยาธาตุ รากดีปลี แก้พิษอัมพาต อัมพฤกษ์ ช่วยลดไข้ แก้พิษคุดทะราด แก้ท้องร่วง แก้การจุกเสียด แก้โรคลำไส้ใหญ่อักเสบ แก้ธาตุไม่ปกติ ช่วยระบายแก๊สในกระเพาะอาหาร เถาของดีปลี ขับเสมหะ แก้ปวดฟัน ปวดท้อง จุกเสียด แก้ท้องขึ้น ท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องร่วง ฝนน้ำ ฝนน้ำทาแก้ฟกช้ำ แก้ปวดเมื่อย ตามตัว